ต่อไปเราก็สิมุ่งหน้าไปธาตุหลวง
ไปไหน
ไปไหน
ธาตุหลวง
ธาตุหลวง ไปกัน ทางหน้าเนาะ ไปทางเขาทางหน้า ถึงธาตุหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮากะได้บัตรเข้าชม แลกบัตรเข้าชม
คนละ 60 บาท
แม่น คนละ ตีเป็นเงินไทยกะคนละ 60 บาทเนาะ จักกีบนี่ กี่เด้ 30,000 กีบบ่
แม่นครับ
30,000 กีบ คนละ 60 บาท ไป เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ไป
ไปเลย เย็นอยู่แต่ว่าปวดท้องอะ ไป อ้ายเล่าประวัติให้ฟังแหน่
บ่ฮู้ปานใดเด้
เอ้า อ้ายได้มาแล้วแม่นบ่
แม่น แต่ว่าพระธาตุหลวงนี่ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ เป็นพระธาตุที่สำคัญของพี่น้องทางลาว ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใจกลางเมือง แล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนลาวทั้งประเทศ รวมถึงพี่น้องทางฝั่งไทยพร้อมเด้น้องอีฟ พี่น้องไทยเพิ่นกะยามเป็นบุญธาตุหลวงเนี่ย เพิ่นกะสิมานมัสการธาตุหลวง
ไปกัน นี่ทุกคน ตอนนี้เราก็ย่างรอบๆ เดี๋ยวเฮาลองย่างชมรอบๆ เบิ่งก่อนเนาะ ว่าแบบเป็นจั่งใด มันก็มีผู้ชม ก็มีแบบคนต่างประเทศ ต่างชาติเขาก็เข้ามา มาถ่ายรูป มากราบไหว้ อันนี้ย่างรอบๆ ก่อน แล้วเฮาก็ขึ้นไปนมัสการกราบไหว้กัน เป็นจั่งใด มา รีบเดินนะคะทุกคน เพราะเราจะไปอีกหลายหม่องหลายที่ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเดิน อันนี้มา ตรงนั้น อันนั้นพอ เอา ตรงนี้เขาจะต้องให้ย่าง ต้องย่าง แล้วก็ละ เอา แล้วพวกดอกไม้กับธูปเทียนมันจะอยู่ตรงข้างหน้าแม่นบ่ เออ
ส่วนมากแล้วน้องอีฟ เพิ่นก็สิมักมาถ่ายรูปอยู่นี่ ผู้ใดมาเที่ยวลาวก็สิมาถ่ายรูปอยู่นี่ แล้วก็เป็นโพสต์ลงเฟซบุ๊ก โพสต์ลงยูทูบต่างๆ ผู้ใดมาลาวต้องให้มาฮอด
ที่เขาใส่ผ้าซิ่น
แม่น แม่น
มีอะไรอะ เราเดินเข้ามา
นี่ครับ
อันนี้เขามีรูปประวัติอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เขาก็บ่ได้ย่างเข้ามาตรงนี้เนาะ ไง พระธาตุหลวงบ่พระธาตุหยัง พระธาตุทอง
หลวง อ่านว่าหลวง
พระธาตุ เหรอ
อืม
อ่านให้ฟังหน่อย
ปี
ในปี1912
ตัว แม่นตัว สิบ่อ่านออกอยู่บ่
เป็นคนสมัยก่อนมันเป็นแบบว่ารูปภาพ
ครับ
ไป ย่างรอบๆเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน โอ้ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คหม้องถ่ายรูปอีหลีเนาะ
แม่น
มุมนี้สวยมาก ลอง
สวยจริง
มุมนี้สวยมาก
ไปน้องอีฟ
คะ
เดี๋ยวอ้ายสิพาขึ้นไป ไหว้ด้านเทิง
เข้าขึ้นทางใด
ทางนี้ก็ได้ไปทางหน้าก็ได้
เออไป
ทางหน้าหม้องที่เราเข้ามาก็ได้
ทาง เอ้า เมื่อกี้เราเข้ามัน
คนละทาง
เออ คนละทางแม่น
อืม
ตรงนั้นดี ไปย่างไหมย่างนี่มันย่างยากว่ะ มีปล่องต่างๆ ในนี้ก็บ่เสียหายนะ ภายในนี้ก็แสงแดดดีคือกัน
มีคนตั้งของ
ก็ต้องมีแหละ
คนตัวนี้
เสียงพัดลม
หรือว่าเสียงพัดลม โอ้
ว้าว
การที่มาผู้เดียวแล้วก็ น้องๆในทีมงานแต่มื้อนี้ครับมี น้องอีฟมานำความรู้สึกก็แตกต่างไปอีกแบบนะครับบ่ได้แค่มาเฮ็ดงานนะครับเวลามากับน้อง
นี่คือบรรยากาศด้านนอก สวยงามมากเลย พระปราง นี่ข้างนอกก็จะมี สินค้าขายเนาะ มีผลิตภัณฑ์สินค้าคล้ายๆสินค้าโอท็อปเสื้อผ้านี่ละมั้ง มาขาย เต็มเลย
และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงแลง 6 โมงแลงแล้ว เฮาก็มาเดินช้อปปิ้งก่อนกลับกันที่ถนนคนเดินเวียงจันทน์ หรือว่าเวียงเทียนไนท์มาร์เก็ต ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเอง ซึ่งเป็นถนนคนเดินที่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนี่ อากาศดีมาก สามารถมองเห็นวิวข้ามฝั่งมาเห็นฝั่งไทยเฮาได้
นี่ทุกคน ตอนนี้เฮากะกำลังรอที่จะกลับบ้านแล้ว ของเยอะแยะเลย พรุ่งนี้เราก็จะกลับไปทำหน้าที่แล้ว นั่นก็คือกลับไปเฮ็ดงานนั่นเอง อันนี้กำลังนั่งรอรถกลับนะ เดี๋ยวกลับไปฮอดไทยแล้วเฮากะจั่งว่ากันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้กะขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายทุกคน ถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เหยียบแผ่นดินไทยแล้ว พรุ่งนี้ก็ go home กลับไปเฮ็ดงานกัน มาแป๊บๆ